เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นรายการสานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับชนมือล่าง ให้เขาได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กันที่ ตะลุโบะนะครับ ย่านมัสยิดที่ ใกล้ๆมัสยิด แห่งนี้นะครับ เป็นบ้านเด็กกำพร้า ซึ่ง มีลูกถึง4คน บ้านเล็กๆครับท่านพี่น้อง แม่เองนั้นต้องทำงานหนัก ออกจากบ้านตั้งแต่9 โมงเช้าเข้าบ้านก็ประมาณ 2-3 ทุ่มนี่แหละครับ ไปทำอะไรไปขายของเปิดท้ายเป็นลูกจ้างให้กับเขาขายเสื้อผ้านี่แหละครับ แต่ว่ารายได้เธอวันละประมาณ280 บาท หญิงม่ายนั้นต้องทำงานหนักเพิ่มครับรายได้หลักไม่พอก็ต้องหาอาชีพเสริมมา แพ็คเครื่องเทศเป็นแผงบ้างหรือแม้แต่ การซ่อมเสื้อผ้าบริจาค การค้าที่ นายจ้างทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีนักไม่สู้จะดีนะครับทำให้เธอมองหาอาชีพใหม่ ในขณะที่เธอเองก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับลูกๆดูแลลูกในยามค่ำคืน เรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาในบ้านนะฮะเป็นบ้านแคบๆนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันทั้งหมด5คน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะ5คน คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียวนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบสามีเสียชีวิตเนี่ยกระทันหันนะครับหัวใจวายนะฮะคน พี่คนโตเนี่ยอยู่ชั้นม.6 แล้วกำลังศึกษาอยู่นะครับบ้านนี้ลูก4คนคนที่2คือน้อง ฟัตมาดอนินะครับปัจจุบันอายุ13 ปีโรงเรียนพัฒนาอิสลามชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับเป็นเด็กที่เรียนดีนะฮะ คนที่2คือน้องคนที่3เนี่ยฮะน้องมูฮัมหมัดซอบรีดอนิปัจจุบันอายุ10 ปีครับ อยู่ศึกษาที่โรงเรียนชุมชนบ้านตะลุโบะนะฮะชั้นประถมศึกษาปีที่4นะนี่คนเสื้อแดงรูปหล่อนี่นะครับ คนเล็กคือเด็กชายซิดดิกดอนิปัจจุบันอายุ4 ปีครับ ตอนนี้ไปโรงเรียนแล้วชั้นก่อนวัยเรียนอนุบาลอยู่นะครับ นะแม่บิดาคือคุณอับดุลลอฮ์ดอนิเสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2562 นะครับสาเหตุหัวใจวายฉับพลันนะครับ มารดาคือคุณ ฮาซิซะ แสแรนะครับแลแรฮะอายุ 38 ปีนะครับมีอาชีพเนี่ย ขาย ของเปิดท้ายเนี่ยแหละครับตามตลาดนัดต่างๆนะครับรายได้เล็กน้อยต่อวันนะครับ เนื่องจากลูกมีหลายคนเนี่ยนะฮะ ค่าใช้จ่ายอาจจะพอบ้างไม่พอบ้างนะครับนะก็ มีอาชีพเสริมนะไปหารายได้เพื่อให้ มีรายรับ ให้มีพอกับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราจะได้คุยกันนะกับคุณอาซิซะ แลแร นะครับ เล่าให้ฟังนะฮะว่าสามี ดุลล้อนี่เป็นยังไงอาการเป็นยังไงก่อนเขามีอาการมาก่อนไหมก่อนที่จะเสียเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เขาทำงานที่ไหนนะครับ
สามแม่ครัวค่ะ
อะไรอะสามแม่ครัว
ลูกงานสามแม่ครัวอะไรอ่ะปลากระป๋องโรยูอะไรนะ
อ๋อครับนะเขาทำหน้าที่อะไรฮะแล้วแผนกไหนยังไง
ใช่ แผนกยกของขึ้นของกับรถอะไรเคาน์เตอร์ไหมอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อครับ
ใช่
ทราบข่าวได้ยังไงว่าเขา เสียยังไงป่วยยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
น้องชายยอโทรบอกว่า สามีลงที่รถที่ทำงานแล้วก็พาไปห้องโรงพยาบาลฉุกเฉินเลยแล้วก็เสียตรงนั้นเลย
เหรอ กระทันหันใช่ไหมอย่างนี้เนี่ย
ค่ะกระทันหันค่ะ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงลูกตั้ง4 คนนะฮะช่วงเวลานั้นคง ทำอะไรไม่ถูกเป็นไงคิดยังไง ตอนนั้นเป็นไงบ้างอะ
ตอบยัง
มันเป็นคนดีไหม สามีเราคุณตุลล้อเนี่ย
ค่ะคนดี
เคยได้มี โอกาสพูดคุยกันเรื่อง การดูแลลูกการ พัฒนาให้ไปสู่ความสำเร็จแบบไหนอย่างไรคือคุยกันบ้างไหมฮะปรึกษากันบ้างไหม
อืม
กับสามีเรา
ยังค่ะยังไม่เคยปรึกษา
ไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
ตอนนั้นเราทำงานหรือยัง
ยังค่ะ
ทำหน้าที่ดูแลลูกอย่างเดียว
ค่ะรับส่งลูกไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียน
เสียใจไหมกับการจากไปกระทันหัน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เป็นสัจธรรมฮะเมื่อ กลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ไม่ได้รู้ว่าล่วงหน้าว่าจะกลับสามีจะไปเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ธรรมดาก็ต้องเสียใจแล้วก็ตกใจในขณะที่คุณอาซิซาเองก็ต้องดูแลลูก ถึง4 คน ช่วงนั้นเป็นไงฮะสามีจากไปแล้วก็ จะรับผิดชอบจะดูแลดูลูกคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยเลี้ยงอย่างไรคิดยังไงฮะเรื่องลูกเนี่ย
อืม ไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกนะตอนนั้นนะ
ค่ะ
ทีนี้ขยับ หลังจากที่ สามีจากไปแล้วเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาสู้แล้ว
อืม
ทำยังไงฮะเริ่มต้นจากตรงไหนยังไง
ก็หางานทำที่จริงจังแล้วก็มีรายได้เข้ามาทุกวัน
คือต้องหางานทำแล้ว
ค่ะ
ไปได้งานที่ไหนมาบ้างลองเล่าประสบการณ์สิฮะกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย
ก็ทำรายได้เสริมก็คือรับซ่อมเสื้อผ้าแล้วก็ทำเครื่องเทศนั่นนะคะ
ซ่อมเสื้อผ้าด้วยเครื่องเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วงานหลักเป็นอะไร
งานหลักยังไม่มีก็เยอะค่ะเพิ่งมารับจ้างขายผ้าคลุมนี่แหละค่ะที่เป็นงานหลัก
ตอนนั้นนะ ได้วันเท่าไหร่ฮะ
วันละ280
ไปตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มหรือว่า1 ทุ่มกับค่ะ
ยาวเลยนะเวลา
ค่ะ ค่ะ
ใช้คุ้มเลยเนี่ย
ค่ะ
นะ แล้วลูกๆใครดูแลเราไปค้าขายไปทำ
พี่คนโตค่ะ
พี่ของน้องๆเขา
ค่ะ
คนโตก็ช่วยดูแลเป็นลูกผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
ไปตั้งแต่9 โมงกลับประมาณทุ่ม2 ทุ่ม
ค่ะ
นะ ได้280 บาท
ค่ะ
ทำอะไรเราไปทำหน้าที่อะไรทำยังไง
ขายผ้าคลุมเปิดร้านให้ยอจัดของในร้านวันนั้นค่ะ
ก็ไปดูจัดของทำให้เรียบร้อยแล้วก็ขายด้วย
ค่ะ ขายด้วย
ทำหน้าที่ขายด้วย
ค่ะ
มี ทีมขายกี่คนยังไงฮะ
ลูกจ้างแค่เราคนเดียวแล้วก็เถ้าแก่ขายกับเถ้าแก่
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อสองคนนั่นแหละ
ค่ะ
นะ มีพิเศษบ้างไหมมีรายได้พิเศษบ้างไหมยังไงฮะ
อืมไม่มีหรอกค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยขายได้
เจ้าของเป็นมุสลิมเรา
มุสลิมค่ะ
อ๋อ ก็ทราบดีว่าเรามีลูกๆกำพร้าเราดูแลอยู่เขาทราบดีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับ พอใช้จ่ายไหมรายได้280 บาทกับอาชีพเสริมนะอันนี้ซ่อมผ้าใช่ไหมที่ทำอะไรซ่อมผ้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ เครื่องเทศ
อันนู้น ติดเครื่องแกงเครื่องเทศนะเครื่องเทศที่เป็นแผงเนี่ยเขาขายกันเนี่ยนะพอไหม
ค่ะ ค่ะ อืมน่าจะอยู่ได้นะคะ <chuckles> ต้องประหยัดประหยัด
พอ มีหนี้สินไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหนี้สินแต่ว่าต้องทำงานหนักนะ
ค่ะ ค่ะต้อง
หลังจากไปขายเสื้อผ้าแล้ว เปิดท้ายกลับมาเนี่ยมาทำอะไรต่อ
ก็มาแพ็คเครื่องเทศถ้ามีเครื่องเทศก็แพ็คเครื่องเทศถ้ามันมีผ้าก็เย็บผ้าต่อ
กลับมาประมาณกี่โมง
ค่ะ
คือถึงกี่โมงฮะ
ก็ประมาณอะไร5 ทุ่มก็นอนประมาณนั้นแหละค่ะ <chuckles>
ประมาณ5 ทุ่มนะ
ค่ะ5 ทุ่ม
ทำงานหนักเพื่ออะไร
เพื่อเสริมแล้วก็เสริมให้ลูกเรียนหนังสือให้จบเร็วๆไงค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะ
คาดหวังอะไรกับอนาคตลูกๆฝันบ้างไหมเคยคิดบ้างไหม
ฝันค่ะอยากให้ลูกเรียนที่ดีๆแล้วก็เรียนสูงๆมีงานทำที่ดีแค่นั้นแหละค่ะ
ขายของเปิดท้ายเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยตอนนี้เป็นไงสถานการณ์ค้าขายดิน
สถานการณ์ไม่ค่อยดีค่ะไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่
คนซื้อไม่มีแล้ว
ค่ะ
นะทุกคนระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย
ค่ะ
คิดว่าจะขายได้อีกนานไหม
อืมน่า <laughs> ค่ะ
มองอาชีพ ถัดมาหรือยังว่าวันหนึ่งถ้า เจ้าของร้านเขาปิดแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ
จะเย็บผ้านั้นค่ะ
ฮะ
เย็บผ้า
เย็บผ้าตัดผ้า
ค่ะ
ตัดเย็บนะ
ค่ะ
เป็นหรือยัง
เป็นได้ค่ะ
เป็นบ้างแล้วด้วยนะอ๋อตอนนี้ตัดเสื้อผ้าเองได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะส่วนมากจะเป็นรับซ่อมค่ะ
ซ่อมนะ
ค่ะเปลี่ยนซิปหรือว่าเข้าขาแล้วก็ตัดขาประมาณนั้นค่ะ
คือทำอยู่แล้วแต่ถ้าจะตัดเย็บเป็นเลยเนี่ยจะเรียนรู้เนี่ยอยากจะเรียนรู้ไหม
ค่ะทำอยู่แล้ว อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ
โอเคท่านผู้ชมครับแหมพบพอดีนะเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะได้ ส่งเสริมอาชีพกัน ปัจจุบันเนี่ยมูลที่ศรัทธาชนได้ร่วมกับ หญิงม่ายในท้องถิ่นนี้จะตั้งชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานีขึ้นนะครับและที่นี่ก็ที่ปัตตานีนะจะอยู่ที่บานาทางด้านโน้นนะไม่ไกลจากตะลุโบะนี้เท่าไหร่ เพื่อให้ ยังปัญหาที่เราเห็นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยคุณแม่เองต้องออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้า9 โมงนะเช้า กลับถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มบางครั้งถึง3 ทุ่มนะครับถ้าไปไกลหน่อยเนี่ยเพราะนั้นโอกาสที่จะดูแลลูกใกล้ชิดกับลูกมันน้อยมาก ทำอย่างไรจะให้เธอนั้น ไอ้ช่องว่างตรงนี้มันหมดไปก็คือเธอได้ดูแลลูกด้วยแล้วก็ได้ทำงานที่บ้านได้ด้วย อาชีพของการตัดเย็บน่าจะเป็นอาชีพที่เหมาะสมที่สุด เธอได้อยู่กับบ้านแล้วก็ใกล้ชิดกับลูกดูแลลูกได้ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สร้างรายได้ได้ด้วย อยากไปเรียนไหม
ไม่ไปเรียนค่ะ
อยากไปเรียนนะ อินชาอัลลอฮ์นะฮะคิดว่าเราทำได้นะ
ทำได้ค่ะ
มีส่วน เป็นห่วงลูกไหมผมถามตรงๆกับการที่เราไปทำงานตั้งแต่เช้ากับ
เป็นห่วงค่ะ
มืดดึกเนี่ย
เป็นห่วงมากๆเลยค่ะเพราะว่าช่วงสถานการณ์เดี๋ยวนี้แล้วก็เด็กผู้ชายด้วยจะซนด้วยอะไรมีหลายอย่างที่น่าเป็นห่วง
เป็นห่วงมาก ครับท่านผู้ชมครับนี่คือหญิงเหล็กอีกคนหนึ่งนะครับบ้านเนี่ยเป็นบ้านของสามีสร้างมาด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
นะบ้านสามีนะที่ดินตรงนี้ นะตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซอยมัสยิด จูมิงนะฮะมัสยิดกระจกนี่แหละนะถ้าผ่านมาตะลุโบะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับเข้ามาในมัสยิดไม่มากนักนะก็จะเห็น บ้านนี้เป็นบ้านไม้ นะในสภาพที่ก็มีผุพังบ้างนะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเขาอยู่กันอย่างพอเพียงกับการใช้จ่ายแล้วแม่เองขวนขวาย ไม่งอมืองอเท้าทำงานหนักนะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย คนที่ปกติทำงานไม่เท่าเธอเพราะเนื่องจากว่าเธอ กลับจากค้าขายแล้วเป็นลูกจ้างคนแล้วต้องมาซ่อมผ้าบ้างหรือมาทำ แพ็คเครื่องเทศนะเป็นแผงเนี่ย ได้แผงเท่าไหร่เครื่องเทศนะโทษนะ
<clears throat> แผงละ3 บาทก็แล้วแต่เราว่าจะส่งกี่แผงกี่วันนั้นนะคะถ้าได้ห้า
ทำได้มากเท่าไหร่นะ
เรามาเท่าไหร่ก็ส่งประมาณนั้นค่ะ
เขาก็รับหมดใช่ไหม
ค่ะ
จะให้ เมื่อสักครู่บอกอยากให้ลูกเรียนดีนะมาคุยกับลูกบ้าง นะน้อง คนที่สองเนี่ยนะน้องฟัตมาเนี่ย อายุ13ปีเรียนที่พัฒนาอิสลามนะแนะนำตัวเองแนะนำตัวเองสิลูกนะ
ชื่อฟัตมาดอนิค่ะ
ครับ
เรียนอยู่โรงเรียนพัฒนาอิสลามอยู่ชั้นม.1/1
แม่ชัดถ้อยชัดคำนะ ชอบเรียนวิชาอะไรหนู
การงานค่ะ วิชาการงาน
การงานนะ แสดงว่ามีเป้า อนาคตอยากจะเป็นอะไร นะ อยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นคุณครู
คุณครูที่สอนวิชา
การงาน
นั่นนะสินะใช่ไหมนี่เป้าหมายชัดเจนนะ งานบ้านเราทำอะไรบ้าง ที่ช่วยมา หนูทำอะไรได้บ้าง
ก็ช่วยดูแลน้องแล้วก็ล้างจานแล้วก็กวาดบ้านแล้วก็จัดที่นอนให้น้อง
ผมเชื่อว่าหนูคงเห็นพฤติกรรมของแม่เรานะกลับจาก ทราบดีว่าเมื่อสักครู่คุยกันแล้วเนี่ยนะรู้ว่าแม่ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
สงสารมะไหม
สงสารค่ะ
มะเหนื่อยอย่างไรลองเล่ามะไปตั้งแต่กี่โมงกลับมาหนูเล่าให้ฟังหน่อย
ไปตี 9แล้วก็กลับ 2 ทุ่ม
ทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
หลังจากนั้นทำอะไรต่อไหม
ก็ทำเครื่องเทศ แล้วก็ซ่อมผ้า
เคย มะเคยพูดให้ฟังไหมว่าเหนื่อยอะไร
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะไม่เคยบ่นเลยนะ ใช่ไหม
ค่ะ
หนูอยากจะให้กำลังใจ เรียกไงมาหรือเรียกมะหรือเรียกอะไร อะ เรียกแม่ว่าไง เวลาเราเรียกยังไงฮะ
มา
มะ เรียกมะ ถ้าพูดได้อยากจะบอกอะไรกับมะ ให้กำลังใจมะนะ
ก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะ คง บาบาเนี่ยเสียเมื่อปีที่แล้วเราทราบดีใช่ไหม
ทราบค่ะ
คิดถึงไหม
ก็คิดถึง
ตอนนั้นเนี่ยตอนบาบาอยู่เนี่ยแตกต่างกับตอนนี้ แตกต่างกันไหม ช่วงเวลาที่เขาอยู่เนี่ยเขา ดูแลเราอย่างดีไหม
ก็ดี
อนาคตอยากจะเป็น คุณครู
ค่ะ
นะ ถ้าหนูได้ทุนการศึกษา นะทราบว่าเรียนดีสอบได้ที่เท่าไหร่ที่ผ่านมา
ที่ห้า
ที่5นะ หนูได้ทุนการศึกษาประจำเดือนนะหนูจะบอกอะไรกับพี่น้องที่เขาให้กับหนู เป็นทุนการศึกษา
ขอบคุณค่ะ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบีคือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
สลามอะลัยกุมนะคะ ดิฉัน ในฐานะ ผู้ประสานงานเครือข่ายนะคะ รู้สึกยินดีและก็ภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มีส่วน ได้มาช่วยเหลือเด็กกำพร้านะคะ ที่นี่ หมู่2ตำบลตะลุโบะนะคะ
เป็นไงเห็นสภาพครอบครัวนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง
ก็เห็นแล้วรู้สึก น่าสงสารนะคะเพราะว่า เห็นว่าทำงานเมื่อคืนวานนี้ได้มาหาเขา3 ทุ่มเขายังไม่กลับจากที่ทำงานเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะ ทำงานหนัก นะคะตั้งแต่ เห็นว่า8 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่มยังไม่ถึงบ้าน ก็ดูแล้วทำงานหนักมากนะคะ ทีนี้เราอยากได้ทุน ทำมาหากินให้กับเขาอะนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า ร้านที่เขาขายเนี่ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะคะ อาจจะ ต้องปิดลงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแต่เราอยากจะขอให้เขาได้ทำอาชีพเนี่ยเขาจะมีพวกจักร แล้วจักรเขาก็เก่ามากแล้วนะคะอยากจะได้ทุนในการซื้อจักรอะค่ะนะคะเขาจะได้มีอาชีพ ต่อไป หลังจากที่ออกจากงานนู้นจะได้มีอาชีพเสริมนะคะ ค่ะ
บ้านนี้เป็นไงรู้จักมานานแล้วไหม
รู้จักตั้งแต่ แม่ของสามีเขาอะค่ะทั้งครอบครัวเขา แล้วก็พี่ป้าน้าอาเขาเนี่ยเราก็รู้จักหมดนะคะบางคนก็เรียนด้วยกันที่ชุมชนบ้านตะลุโบะอย่างที่น้องเขาเรียน นะคะ
นอกจากอาชีพที่จะช่วยกันการส่งเสริมอาชีพที่เราจัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมาเนี่ย ส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนปัตตานีเป็นยังไงความคิดเห็นของเราในฐานะที่เป็นเครือข่ายดูแลอยู่
รู้สึกดีเยี่ยมเลยนะคะจะได้ช่วยพวกหญิงม่าย อย่างน้อยเนี่ยจะได้ประกอบอาชีพได้มีรายได้ให้เลี้ยงลูกนะคะพวกเด็กกำพร้า ต่อไปข้างหน้านะคะ ขอยกย่อง พวกมือบนนะคะ ที่ สามารถช่วยเหลือชาวมือล่างทุกคนนะคะ ขอยกมือให้กับผู้ที่ศรัทธา และผู้ที่ให้ทุกท่านนะคะ ดิฉันเองขอดุอา ขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดปรานสิ่งดีงาม และความจำเริญให้กับครอบครัว ของท่านขอให้ครอบครัวของท่าน มีความสุขกับการใช้ชีวิตมีลูกหลานที่ดีมีอีหม่าน นะคะ แล้วก็เป็นลูกที่ซอและห์ตลอดจนขอให้พระองค์อัลลอฮ์ เพิ่มพูนริสกี อันยิ่งใหญ่แล้วฮาลาลนะคะให้กับครอบครัวของท่าน ชั่วชีวิต ยังมีความหมาย หากหัวใจเต็มด้วยศรัทธา นะคะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้เรารู้สึกดีใจนะครับที่คุณอามิเนาะ อยู่เป็นสุขได้มาร่วมกันแล้วก็คณะของเรานะทีมงานพร้อมทั้ง ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนและช่วยเหลือครอบครัว นี้นะครับ เราในนามมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เราเห็นถึงความสำคัญกับการสร้างอาชีพให้กับสตรีที่นี่นะครับแล้วก็ เธอเอง ทราบดีฮะว่าการค้าขายไปเป็นลูกน้องเขาก็ดีนะและใช้เวลามากมาย อยากจะอยู่กับบ้านนะทำงานที่บ้านเพราะนั้นอยากจะเรียนรู้เรียนวิชาตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะตั้งขึ้นมาแล้วชมรมส่งเสริมอาชีพสตรีศรัทธาชนนะครับ ถือได้เป็นสร้างโอกาสนะให้เป็นวิชาชีพที่ มุสลิมะของเราเนี่ยสามารถทำงานอยู่ที่บ้านแล้วขณะเดียวกันก็เลี้ยง บุตรหลานของเขาที่บ้านเองได้ด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ขอให้คุณอามิเนาะได้มอบทุนการศึกษานะฮะกับลูกให้กับครอบครัวของ ครอบครัวนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ได้ร่วมกันเสียสละนะฮะร่วมบริจาคมาแล้วก็ขอบคุณนะเรา จะหาทุนการศึกษาประจำเดือนให้กับครอบครัวนี้นะฮะเพื่อให้เขาได้มีโอกาสทางการศึกษากันต่อไปนะครับ พร้อมทั้งสิ่งของด้วยนะวันนี้ก็มีหลายท่านฝากปัจจัยมาได้มีข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งขนมสำหรับเด็กๆนะครับ นะ ขอบคุณ ทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนและเพิ่มพูนความดีนะครับให้มีริสกีที่กว้างขวางอายุยืนยาวนะรู้สึกอย่างไรที่คุณ อาซิซะนะครับได้รับโอกาสนี้แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องผู้ชมรายการนะ
ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้ทุนการศึกษาแก่ลูกและก็สิ่งของบริจาคสิ่งของค่ะแล้วก็ขอให้อัลเลาะห์ ทรงประทานพรให้กับคนที่บริจาคอายุยืนนานแล้วก็ เพิ่มริสกีค่ะ
ครับ ดีใจฮะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนครอบครัวนี้ถึงแม้ว่าบ้านไม่ใหญ่โตนักแต่แม่ทำงานหนักนะเพื่อให้มีปัจจัยมาดูแลลูกหลานลูกๆเนี่ยนะครับให้ได้เรียนหนังสือได้มีโอกาสทางการศึกษา นะครับท่านใดสนใจอยากจะร่วมบริจาคทุนการศึกษาประจำเดือนให้กับครอบครัวนี้โทรศัพท์เข้ามาครับดังหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ต้องจากลากันด้วยเวลาเท่านี้ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย